สวัสดีนะครับหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้างหรือเป็นพลังงานไพ่การที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากแต่เราจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยในวันที่เราเลือกที่จะตัดจบหรือในวันที่เราจบกับใครมามีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือมีพลังงานไพ่การที่เรากลับมารักตัวเองการดูแลความห่วงใย ดี เอ็ม พี เอส เนี่ยคือการที่รักตัวเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่สิบเหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณในวันที่คุณถอยในวันที่คุณถอยห่างมีคนที่กำลังเศร้ามีคนที่กำลังเสียใจมีคนที่กำลังเหงามีพลังงานไพ่ความนิ่งหรือการที่อดีตที่ผ่านมามีคนที่นิ่งเงียบกันไปหรือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบในสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างหรือการมีอีโก้หรือการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือการที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไม่ยอมรับฟังในเหตุผลที่เรามีเหตุผลในตัวของเราเองการที่มีคนที่รักกันหรือคนที่ห่วงใยกันการเข้าใจในความคิดของคนที่เรารักการเข้าใจในความรู้สึกของคนที่เราแคร์นะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดไม่จริงการทำเรื่องหลังคำพูดโกหกการที่กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้ถึงคำพูดโกหกหรือคำพูดไม่จริง ของเขาคนนั้นแต่เราเป็นคนที่รักเขาเราพร้อมที่จะให้อภัยหรือการให้โอกาสหรือการเปิดโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยเตือนสติเตือนเตือนสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่รู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความพัฒนาการ หรือยังเอาเข้าคนนั้นออกจากความรู้สึกไม่ได้มันมีพลังงานไพ่การที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึกนะเพราะมีพลังงานไพ่ Devil เนี่ยคือการผูกมัดความพันธนาการนะครับ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความชัดเจนชาวธาตุลมถ้ามีพลังงานไพ่ King of Swords ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวเจ็บปวดมาเยอะแต่คุณเป็นคนที่เผชิญทุกปัญหาแก้ไขทุกปัญหาในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมอยากหวนกลับอยากหวนคืนมีคนที่อยากกลับมาง้อขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณนะมีพลังงานไพ่การที่ในการทำความเข้าใจการมองถึงสองแง่มุมผลลัพธ์ที่ตามมานะคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองโอกาสทางเลือกสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน รางวัลที่มีทั้งหมดคือความพยายามที่คุณจะทำทุกๆอย่างเพื่อตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เวลากำลังที่จะมาถึงความคิดถึงอยู่ในขณะนี้มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยากขอโอกาสอยากขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดหรือทำผิดพลั้งกับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้ไม่มีพลังงานไพ่ความเป็นไอวาร์คือพลังงานไพ่ความหวังและการหน้าที่หน้าความน่าเชื่อถือในตัวของคุณเองการตั้งเป้าหมายให้กับตัวของคุณนะมีพลังงานไพ่การที่เรามีเป้าหมายและมีแบบแผนในตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาในวันหนึ่งที่เขากลับมาตื่นรู้ในวันหนึ่งที่เขากลับมาคิดได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเห็นคุณค่าที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณนะมีไพ่ของการที่การติดต่อหรือการเคลียร์ใจในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจหนักมากเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่เหลือคนที่เคยเข้าใจในความคิดและความรู้สึกของเขานะการอยู่ร่วมกันการแคร์กับหัวใจของคนที่รักกันมีไพ่ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจมีการที่มีการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยความชัดเจนด้วยความรู้สึกของเราไปได้ในช่วงนี้นะความเข้มแข็งในตัวของเราเองนะคุณเป็นคนที่เป็นความเป็นผู้นำในตัวเองสูงชาวธาตุลมเนี่ยมีความเป็นผู้นำมีการที่คุณมีความคิดเป็นของตัวเองคุณรู้ว่าอันไหนดีอันไหนผิดอันไหนไม่ดีอันไหนไม่ควรทำอันไหนสิ่งไหนที่ไม่ควรทำก็ต้องปล่อยไปนะครับอ่ะขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับ มีไพ่ของ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเป็นไพ่แห่งการที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยตัวของเราเองในความรู้สึกของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบครัวสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เคยพูดถึงเรื่องอนาคตเคยเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวการ การที่เราโฟกัสถึงเรื่องความอบอุ่นในครอบครัวเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงแต่ครอบครัวของเรานะมีพลังงานไพ่ในเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าคือการตกตะกอนหรือตกผลึกแห่งความคิดของคนเก่าๆคนเดิมๆที่กลับมาคิดที่กลับมาคิดและชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ขุ่นเคืองความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกการดูแลการเอาใจใส่การ take care คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยห่วงใยกับคนที่เรารักความรู้สึกของคุณหัวใจของคุณอยากมอบให้คนที่เข้าใจอยากมอบให้คนที่แคร์กันสี่ไม้เท้าคุณกับเขาเคยลงหลักปักฐานเคยใช้อนาคตเคยใช้ความหวังหรือการที่คุณกับเขามีแบบแผนในเรื่องอนาคตในวันที่เป็นปัจจุบันร่วมกันมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากพบเจอกับคนที่คุ้นเคยคุ้นตากันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือในวันที่เป็นความโสดชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องสถานะที่คุณเป็นโสดอยากทำอะไรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่คุณลงมือทำนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายนะอาจจะเป็นการที่เราทำอย่างเสมอต้นการเสมอปลายของเรานะครับ คุณอาจจะมีธงในใจของคุณแล้วว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนในเส้นทางเดินไหนหรือจะมีใครที่เข้ามาร่วมในเส้นทางเดินของเราสักคนหนึ่งเราอยากได้รับกับคนที่เข้าใจกันคอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยห่วงใย การที่ support ในเรื่องหัวใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน มีคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่เคยเคียงข้าง เคยเดินก้าวไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่พลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมาย มีคนที่อยากกลับมาวางแบบแผน มีคนที่อยากกลับมาวางเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่งในอนาคตหรือวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ในความรู้สึกของเราที่มอบให้ใครสักคนหนึ่ง เราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจ เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยเขาไป ในวันที่เขากลับมาคิดหรือในวันที่เขากลับมาเห็นในหัวใจที่แท้จริงของเขา เขาจะเป็นฝ่ายที่เสียดายและเป็นฝ่ายที่เสียใจที่สุดในวันนั้นที่เขาทำให้ความภาครักและการจบกันออกไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่การคิดได้ในวันเวลาที่สาย รู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีการรู้ค่าในวันเวลาที่ห่างไกล ในวันที่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่า ในวันที่ไกลกลับมาเห็นค่า ในวันเวลาที่ ที่เราเราไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ และเราไปเรียนรู้โลกใหม่กับสิ่งที่เราไปเรียนรู้อยู่ หรือการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้กับคนใหม่ๆ ไม่มีมันมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดปัญหาความไม่เข้าใจ ความขัดแย้งมีไพ่ของการที่เรื่องราว ในเรื่องความรักเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโดดเดี่ยวและเจ็บปวดในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่ไม่หันกลับไปมองเขา ในวันที่คุณไม่หันหลังกลับไปมองเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ใจหนักมากกลัวที่จะเสียคุณไปนะครับ และมีใครบางคนที่กำลังคิดถึงห้วงวันเวลาเก่าๆ วันเวลาเดิมๆ สถานที่เดิมๆ สถานที่เก่าๆ ที่คุณกับเขาเคยไปร่วมกันหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับ เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยรอในแบบคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะ victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะเขาอยากกลับมามีคุณในทุกเส้นทางเดินในทุกเรื่องราวในทุก story เขาอยากกลับมามีความสำเร็จที่คุณกับเขามีความสำเร็จร่วมกันในวันที่คุณสมหวังเขาอยากเห็นรอยยิ้มเขาอยากเห็นความอบอุ่น เขาอยากกลับมามีคุณที่เป็นแรงผลักดันและเป็นแรงก้าวเดิน ให้เขาได้เดินต่อไปนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟนะ คุณอาจจะรู้ถึงเรื่องทุกเรื่องทุกราวในตอนนี้ของเขา อาจจะเป็นการที่เราอาจจะด้วยเซนส์ของเราด้วยความรู้สึกของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขากำลังทุกข์ใจเขากำลังเสียใจ หรือเขาเป็นฝ่ายที่ไปจบกับใครมา ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่ง เป็นฝ่ายเราที่ไม่ตาม เขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่ตามตื้อหรือตามง้อ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ทักทายก่อนง้อก่อนขอโทษก่อนในตอนนี้ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่เป็นคู่กัน คนที่เคียงข้าง คนที่เล่าเรื่องถึงอนาคตและความรู้สึกเดียวกันนะ มีความคิดเดียวกัน มีแบบแผนเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับ สายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน ความรู้สึกระหว่างคุณยังมีความผูกพัน ซึ่งกันและกันนะ ใจที่ผูกพัน จิตที่ผูกมัดด้วยแรงอธิษฐานนำเราให้กลับมาปรับเปลี่ยน ให้กลับมาเปลี่ยนแปลง ให้กลับมาทำเพื่อกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะ เป็นไพ่ของอัศวินถือเหรียญ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐาน หรือมีพลังงานไพ่การที่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กลับมามีสติในวันหนึ่งที่เขากลับมาเหมือนเขารู้สึกผิดและเขาอยากจะทำให้คุณ ให้ไว้ใจกับเขาเหมือนเดิมนะ ในสิ่งที่ผิดไปมันยังมีความหวาดระแวง มันยังมีความหวาดกลัวในสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้น คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน เขาจะปกป้องกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์ เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้ การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึก หรือในหัวใจของเราไม่ได้ Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่ความห่างไกล วันหนึ่งที่ได้รู้ว่าความห่างไกลมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่ไม่ได้พบวันเวลาที่ไม่ได้เจอกับความเป็นคนที่เติมเต็มกับคนที่ห่วงใย หรือตอนนี้มีคนที่กำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ การที่อยู่ร่วมกันแล้วมันอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันบ้าง ความไม่เข้าใจกันบ้าง การใช้หัวใจที่คุยกัน การใช้ความผูกพันและความดูแลในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความอึดอัดมากหกเหรียญการติดต่อการสื่อสาร Wheel of Fortune Eight of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่ ควี The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนที่เห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ให้ไปนะ การที่รักษาโอกาสที่ได้อยู่กับคุณมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ทำให้โอกาสครั้งนี้ที่คุณให้เขาสูญเปล่าอีกแล้ว ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าจะให้เขากลับมา ในวันเวลาเดียวกันกับคุณอยู่หรือเปล่า หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณตอนนี้ว่าให้ลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า เขาอยากจะใช้วันที่เป็นปัจจุบันได้มาพบเจอได้มาเหมือนทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่รักกันยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน การใช้เวลาร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน การดูแลกัน การที่เหมือนความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกันนะ ในตอนเนี้ยเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดและในความรู้สึกของเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้ว ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้มาแล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจและในความรู้สึกของเขานะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มีพลังงานไพ่ สามไม้เท้านะสามไม้เท้าคือการที่เรามีความหวังด้วยกัน เรามีแบบแผนด้วยกัน การวางแบบแผนในเส้นทางเดินไปด้วยกัน มีการที่เราได้พูดคุย มีเรื่องราวมากมายในชีวิตของเราที่คุณกับเขาพูดคุยถึงเรื่องเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะ Eight of Wands Eight of Wands คือการที่เริ่มต้นใหม่ความการเริ่มต้นใหม่หรือโอกาสมีให้คนปรับเปลี่ยนมีให้คนแก้ไข มีให้คนที่กลับเข้ามาแล้วจะไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิมอีกนะครับ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิด ในสิ่งที่ทำมาในคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเรากับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะครับ เราต้องแก้ที่ตัวของเราเองหรือเขากะอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะรู้นะว่าคุณนะไม่เชื่อมั่นของกับเขาในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป แต่ตอนนี้เขาจะแสดงให้ทุกๆอย่างให้เห็นว่ากับสิ่งที่ผิดไปแล้วเขาขอแก้ไขเขาขอแก้ในสิ่งต่างๆที่ไม่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากกลับมาชัดเจนนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะครับ ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา ถึงต้องมาพบมาเจอมาพัดภาคมาผิดหวังมาเศร้ามาสมหวังมาทุกข์ใจนะการที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับมาผูกมัดหรือพรหมลิขิตนำพาให้เราได้มาพบเจอกันการที่อธิษฐาน ขอพรร่วมกันมานะครับเป็นไพ่แห่งการที่การที่เราต่างมีจิตเดียวกันการอธิษฐาน การอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักด้วยแรงแห่งจิตใจนำพาให้คุณกับเขาดึงดูดพลังงานเดียวกันเข้ามามีไพ่แห่งการแอบสืบการแอบส่องหรือเขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดชธรรมนั้นสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดความรู้สึกเดียวกันนะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันมองตาแล้วรู้ใจความคุ้นเคยความรู้ใจ การที่เรามีหัวใจเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands นะ มีไพ่แห่งการติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย The Sun ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ การเรียนรู้ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ move on เป็นวงกลม เข้าไปไหนจากคุณไม่ได้ ในวันหนึ่งที่เขาไปเรียนรู้ หรือในวันหนึ่งที่สิ้นสุด เขาอยากไปต่อกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเรียนรู้ อยากมีประสบการณ์ร่วมกับคุณในทุกสิ่งทุกๆอย่างอีกครั้งหนึ่งนะ Queen of Swords มีพลังงานไพ่ Justice นะ Justice นี่คือการความยุติธรรม ความเท่าเทียม คำมั่นคำสัญญา ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลง บทแห่งการกระทำนะ ไปไหนใครก็ไม่เชื่อใจ ไปไหนใครก็ไม่ได้เชื่อมั่น ในสิ่งที่เราพูดนะครับ หรือการที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมา สำหรับบางท่านอาจจะมีการสัมพันธ์กันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะ มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ได้มาพบเจอกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน เหมือนพรหมลิขิตนำพา คู่สัญญาจากอดีตชาติให้ได้มาพบเจอกัน หรือคนเก่าๆคนเดิมๆที่กลับมาสัญญาใหม่ที่กลับมาเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่ของความนิ่งนะ การรักตัวเอง การดูแลตัวเอง การเอาใจใส่ตัวเองนะครับ เป็นไพ่การที่ชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะโฟกัสถึงเรื่องตัวของเราเองมากกว่า หรือการที่กำลังฝ่าฟันในเรื่องการงาน ในเรื่องปัญหา ในเรื่องชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราเป็นฝ่ายที่กลับมาแคร์ตัวเองมากขึ้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ดี High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นใครปกปิดใครซ่อนเร้น ความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะครับ เป็นพลังงานไพ่การ move on นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง หรือคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาล ดึงเราให้ได้มาพบเจอกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Wands นะ มีพลังงานไพ่ใน King of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็ผูกพัน ใจหนึ่งก็อยากตัด มันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน แต่เราก็เป็นฝ่ายที่รู้ใจของอีกคนหนึ่งนะครับ การที่เรารู้ใจ การที่เราแคร์ใจ บางครั้งเราอาจจะยอมลงให้กันบ้างนะ ในสิ่งที่เราอาจจะมาเรียนรู้มาเริ่มต้นใหม่ มาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนา ในความรักในความสัมพันธ์นะครับในตอนนี้มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวคุยถึงเรื่องอนาคตการปรับความเข้าใจการเคลียร์ใจการพูดคุยถึงเรื่องความรู้สึกหรือการที่เราอาจจะมีใจใจที่ยังผูกมัดใจที่ยังผูกพันเรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันละกันนะครับของชาวธาตุ ลมนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ